สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ร้าน Outdoor รังสิตจะพาทุกท่านมาชมเต็นท์เป่าลมรุ่นใหม่จาก coody ครับ Coody Bestona นะครับ กางง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว ใช้งานง่ายและตอบโจทย์สาย camping ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ ครับนี่คือกระเป๋าของตัว Bestona นะครับจะมี 2 ใบนะครับใบใหญ่ก็คือน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 35 กิโลแล้วก็ใบเล็กอยู่ที่ 15 กิโลนะครับส่วนใบเล็กนี่จะเป็นตัว tarp นะครับส่วนใบใหญ่จะเป็นตัวเต็นท์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ากางเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค นี่ก็เป็นเวลา 14:22 นาทีนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะครับในการ เป่าลมให้เต็มนะครับ จากนั้นเราก็เปิดวาล์วนะครับ แล้วก็ปิด ก็อย่าลืมลงสมอบกด้วยนะครับ สมอบกนี้จำเป็นมากนะครับ จะมีให้ลง 8 จุดนะครับนี่ครับก็เป็น8เหลี่ยมก็ลงตามมุมให้ครบนะครับ เพื่อจะได้เต็นท์จะได้ตึงนะครับ ครับหลังจากกางตัว ที่เป็นตัวเต็นท์นะครับ ตัวเต็นท์จะเป็นทรง8เหลี่ยมนะครับ แต่ละเหลี่ยมก็จะมีมุมให้ลงสมอบกให้ยึดให้ครบนะครับ แล้วก็จะมีเชือกนะครับในการดึงให้ตึงนะครับนี่ครับจะสังเกตดูนะครับ ตัวเต็นท์เนี่ยมีช่องระบายอากาศเยอะมากๆนะครับ นี่ก็เป็นช่องหนึ่งนะครับ เราสามารถเปิดจากด้านในเข้าไปนะครับ เปิดเพื่อระบายอากาศด้านในนะครับ มีข้างบน2แล้วก็มีข้างล่าง1นะครับ ข้างๆก็มีด้วยครับ เป็นจั่วสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นแถบซิปนะครับ เราสามารถเอาตัว tarp นะครับ สามารถมาต่อกับตัวซิปตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยววิธีการ tarp เรามาดูอีกทีนะครับ พอต่อเสร็จแล้วครับแล้วก็ผ้าปิดตรงนี้นะครับกันฝนซึมเข้าไป เอาเข้ามาตัวด้านในของตัวเต็นท์ Bestona ดูนะครับนี่ครับข้างในโปร่งสูงมากนะครับ ตัวตรงกลางเนี่ยมีความสูงถึง2.70 เมตรนะครับแล้วก็ด้านในจะเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ กว้างยาวคือ3เมตร80คูณ3เมตร80นะครับโปร่งมากนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับขนาด 4 คนขึ้นไปคือ 6 คนเนี่ยนอนกำลังดีเลยนะครับ อาจจะมีเฟอร์นิเจอร์นะครับเอาแอร์เคลื่อนที่เข้ามาข้างในก็ได้ หรือจะเป็นพัดลมนะครับ เครื่องนอนนะครับโต๊ะเก้าอี้เอาเข้ามาทำการข้างในได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวข้างในเนี่ยสังเกตดูนะครับ สามารถเปิดมุ้งนะครับ รอบทิศเลยนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้นะฮะสองข้างนะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นตรง ห้าเหลี่ยมนะครับสองข้างนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตดูนะครับ จะมีตัวช่องปล่องไฟนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูต่อตอนที่เรากาง tarp นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องโถช่องไฟนะครับ ใส่ปล่องไฟได้นะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวทางขวามือท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ สามารถใส่ท่อแอร์นะครับ เครื่องปรับอากาศได้นะครับ นี่ครับจะมีท่อแอร์2อัน แล้วก็ตรงนี้ข้างๆกัน เปิดเพื่อใส่ปลั๊กไฟเข้ามา ในเต็นท์นะครับ เข้ามานะครับแต่จะชาร์จไฟนะครับ หรือจะทำงานนะครับ ดูหนังทำฟังเพลงได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กไฟเข้ามานะครับ ต่อกับพัดลมได้เลยนะครับ ตัวเสาเต็นท์เนี่ยมีการรับประกัน 5 ปีจากผู้ผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยเรื่องคุณภาพนะครับ ตัวเสาลมแข็งแรงทนทานมากนะครับ แล้วก็มีข้อพิเศษอย่างหนึ่งครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ กรณีที่เราเป็นช่วงกลางวันนะครับ ต้องการที่จะปล่อยลมออกก็สามารถทำได้นะครับ จากข้างในนะครับ สามารถปล่อยลมได้นะครับ กรณีที่แดดร้อนๆกลางวันเอาลมออกได้นะครับโอเค แล้วก็ตัวนี้จะมีที่เกี่ยวนะครับ สามารถที่จะใส่เป็นไฟเชอรี่นะครับ ประดับในเต็นท์ได้นะครับ หรือจะ พวกสายรุ้งอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ แล้วก็ แขวน LED อะไรก็ได้นะครับ หรือถ้าบางคนที่เสื้อผ้าเปียกๆเอามาตากตรงนี้ก็ยังทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นตัวเต็นท์ที่น่าใช้มากนะครับ แล้วก็โปร่งโล่งสบายนะครับ ใครที่กำลังมองหาเต็นท์ที่จะไปทำรีสอร์ทนะครับ บ้านพักนะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ หรือเป็นช่วง high season เนี่ยเหมาะมากนะครับ เอาตัวเต็นท์ Coody Bestona ตัวนี้นะครับ 6 คน เหมาะสำหรับ 4 คน แต่ว่าสามารถเอาอุปกรณ์ prop เฟอร์นิเจอร์เอาเข้าไปตกแต่งข้างในได้ทำได้อย่างลงตัวและง่ายดายมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู flysheet กันนะครับ ว่าตัว flysheet เวลาคลุมเราจะเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเล็กกันนะฮะตัวในกระเป๋าเล็กเนี่ยจะมี tarp ให้ 2 อันนะครับ ทางซ้ายมือท่านผู้ชมจะเป็นตัว tarp ที่เป็นตัวคลุมเต็นท์นะครับ เอาไว้กันฝนนะครับ ตัวนี้สังเกตดูจะเป็นโพลีเอสเตอร์กันฝน 100%นะครับ แล้วก็ตัวด้านในก็จะเคลือบเป็นสีดำแบบนี้นะครับ นี่ฮะจะทำให้ลดความร้อนที่อยู่ เข้าไปในเต็นท์ได้ครับทำให้เต็นท์ด้านในเย็นนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัว tarp นะครับ มีคลุมด้านหน้าเต็นท์นะครับ จะเป็นผ้า canvas นะครับ เต็มผืนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวพลาสติกเอาไว้คลุมหน้าต่างด้านข้างนะครับกรณีเราฝนตกนะครับเราไม่ต้องปิดทึบนะครับเราคลุมตัวนี้เนี่ยกันฝนได้และยังสามารถชมทัศนียภาพด้านนอกที่ตอนฝนตกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะย้ำอีกทีนะครับในชุดจะไม่มีแถมตัวปั๊มลมไฟฟ้ามาให้นะครับจะมีปั๊มลมที่เป็นปั๊มมือมาให้แล้วก็จะไม่มีเสาหน้าให้3ต้นนะครับตัวเสาหน้าต้องซื้อแยกนะครับสามารถซื้อได้ที่ร้าน outdoor รังสิตนะครับราคาต้นละ890 บาทนะครับเป็นแบรนด์ของ coody นะครับจะมี2สีนะครับสีทองกับสีดำ นะครับสามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่ร้านเลยนะครับ เต็นท์ Bestona นะครับจะมีตัวแถมตัวปั๊มลมมาให้นะครับในชุดนะครับแล้วก็ตัวชุดอุปกรณ์ปะซ่อมให้นะครับที่เป็นกล่องสีส้มตัวนี้นะครับเราสามารถปั๊มมือได้นะครับกรณีที่เราไม่ได้ซื้อตัวปั๊มลมไฟฟ้านะครับแต่แนะนำให้ซื้อปั๊มไฟฟ้าดีกว่าครับจะได้รวดเร็วแล้วก็การเวลาสั้น เดี๋ยวเราดูวิธีการคลุม flysheet ของตัว Bestona กันเลยนะครับ ครับเรามาดูวิธีการกาง flysheet ของตัวเต็นท์ Bestona กันนะครับสังเกตดูตรงนี้ด้านในที่สังเกตดูจะมีปล่องไฟอยู่ใช่ไหมครับตัว flysheet ก็เช่นกันนะครับที่เวลาคลุมเนี่ยเราสังเกตดูปล่องไฟอยู่ด้านไหนให้ flysheet อยู่ด้านนั้นนะครับเวลาเราคลุมจะได้ถูกด้านนะครับแล้วก็เวลาคลุมเสร็จจะมี buckle อยู่ด้านข้าง2อันให้เราล็อก เท่านั้นเองนะครับโอเคครับมาดูกันเลยครับ ครับ เนี่ย จะดึง buckle ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงเชือกให้แน่นนะครับเนี่ยยึดให้แน่นนะครับ flysheet ก็จะตึงนะฮะโอเคแล้วก็ด้านหน้าของตัวเต็นท์และด้านหลังก็จะมีตัว buckle ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีกนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะมี2จุดด้านข้างแล้วก็ตัว buckle ที่อยู่ด้านหน้าครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลุม flysheet ตัวเต็นท์ Bestona นะครับ ก็มาถึงส่วนสำคัญที่เป็น tarp ด้านหน้าของตัว Bestona กันดูนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นผ้า cotton นะครับนี่ครับ สามารถกางด้านหน้านะครับเพิ่มพื้นที่นั่งเล่นด้านหน้าได้เลยนะครับวิธีการกางก็เราสามารถต่อซิปกับตัวเต็นท์ด้านหน้าได้เลยนะครับจะมีซิปต่อให้นะครับเดี๋ยวเวลากางเป็นไงเรามาดูกันเลยครับ ครับเราตัวซิปที่ปลายนะครับมาต่อตรงนี้ได้เลยครับ ครับหลังจากเรารูดด้านหน้าเรียบร้อยนะครับ tarp ก็จะยึดติดกับตัวเต็นท์เลยนะครับแล้วก็จะมีผ้าบังสนิทให้นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ให้โดนฝนนะครับไม่ให้น้ำซึมหลังจากนั้นนะครับด้านหน้าก็จะเป็นจั่วแบบนี้สามเหลี่ยมเข้ามานะครับจะมีที่ยึดเสานะครับเป็นตาไก่ให้3จุดนะครับตัวนี้เป็นจุดแรกนะครับ หาเสาที่มีความสูงประมาณ 2 เมตรขึ้นไปนะครับ จะทำให้ตัว tarp ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างสูงโปร่งเลยนะครับ แล้วก็จะอีกด้านข้างอีก 2 จุดนะครับ เราหาเสามาเพิ่ม อย่างที่เรียนนะครับ เสาจะมี 3 ต้น มันจะไม่ได้แถมมาในชุดนะครับ แต่ว่าหาสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน outdoor รังสิตนะครับ เป็นเสา coody นะครับมีเป็นสีดำกับสี rose gold นะครับสามารถก็มาดูได้เลยนะครับ หรือใครที่มีเสาอยู่แล้วนะครับ ที่มีขนาดสูง 2 เมตรขึ้นไปก็เอามาใช้ได้นะครับ หลังจากยึดเรียบร้อยนะครับ ลงสมอบกยึดเชือกให้แน่นนะครับ เร่งตัวเร่งเชือกนะครับยึดให้ตึงนะครับ ความยาวเขาจากตรงนี้นะครับ ไปจนจดด้านหลังของตัวเต็นท์นะครับ มีความยาวถึง 7 เมตรด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเต็นท์เนี่ยมีความกว้างอยู่ที่3เมตร80คูณ3เมตร80 จะทำให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ3เมตร20นะครับ แล้วก็มีด้านกว้างอยู่ประมาณเกือบ4เมตรนะครับ ด้านกว้าง 4 เมตร มีพื้นที่ด้านหน้าอีก3เมตร20 เพราะฉะนั้นมีพื้นที่พอสำหรับเราจะนั่งเล่นทำกิจกรรมด้านหน้านะครับ หาโต๊ะเก้าอี้มานั่งสบายๆได้เลยนะครับ หลังจากเรา set up ตัว tarp ด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แนะนำให้มีเสาด้านหน้า 3 ต้นนะครับ ให้มีความสูงประมาณ 2 เมตรขึ้นไปนะครับ อันนี้เรากางอยู่ที่2เมตร10นะครับ จะทำให้ด้านในเนี่ยโปร่งโล่งนะครับนี่ครับ พื้นที่กว้างมากนะครับ มีความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้า หน้าประตูของเต็นท์ไปถึงตัวด้านที่เป็นเสาด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่3เมตร20นะครับ เพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยกว้างมากๆ 12-13 ตารางเมตรนะครับ หาเก้าอี้ดีๆนะครับ โต๊ะเก้าอี้มานั่งตรงนี้ได้เลยนะครับเราจะทำอาหารนั่งคุยนั่งดื่มนะครับ ตรงนี้สบายมากนะครับ ตัว tarp ก็กันฝนนะครับ แต่ว่ากางให้ตึงนิดนึงนะครับ น้ำจะได้ไม่ขังนะครับ เนี่ยนั่งสบายมากแล้วก็ลมเข้าจาก 2 ทิศทางเลยนะครับ ถ้ากรณีที่ฝนสาดด้านข้างเราก็หุบด้านนี้ลงนะครับ เอาเชือกลงเท่านั้นเองนะครับ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แนะนำให้กางให้ตึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดูนะครับ เวลาเรากางเรียบร้อยนะจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราเข้ามาข้างในนะครับ หลังจากเราคลุมตัว flysheet นะครับคลุมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กันแดดกันฝนนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยรู้สึกเย็นเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเปิดหน้าต่างรอบทิศเลยนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเป็นเต็นท์ที่กว้างมากนะครับนี่ดู ตัวพื้นก็เป็นพื้นพลาสติกโพลีเอสเตอร์หนามากนะครับ กันน้ำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะหันไปด้านไหนก็เห็นแต่ช่องระบายอากาศเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเพดานด้านบนเนี่ยสูงถึง2เมตร75นะครับ เพราะฉะนั้นสูงโปร่งมากๆนะครับ เป็นไงบ้างครับตัวเต็นท์เบสโซน่านะครับ เป็นเต็นท์เป่าลมนะครับ ที่มีตัวพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะครับ ด้านหน้าเราก็เป็น tarp นะครับ สามารถหาพื้นที่นั่งเล่นได้นะครับ จะทำกิจกรรมด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็เป็นเต็นท์ที่เหมาะสำหรับ 6 คนขึ้นไปนะครับ ใครที่กำลังมองหาเต็นท์ขนาดใหญ่นะครับ อาจจะเป็นการ camping ฤดูการท่องเที่ยวนี้นะครับ หรือจะเป็นบ้านพักลานกางเต็นท์นะครับ หรือต้องการที่จะทำรีสอร์ทนะครับ สามารถเอาตัวนี้ไปทำเป็นบ้านพักรับรองลูกค้าในฤดูการท่องเที่ยวนี้ได้นะครับ ตัวเต็นท์มีการรับประกันจากเสาลมด้านใน 5 ปี แล้วก็ตัวบริเวณรอบๆอีก 1 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเต็นท์ของแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีการรับประกันนะครับ รับประกันในคุณภาพด้วยนะครับ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้าน outdoor รังสิตนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ